สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะกับแม่คนมือบอนจ้าหลังปีใหม่มานี่ถ่ายคลิปที่จ้ะพอต้นไม้เขาโตไวเนาะต้องเอาออกมาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าเนาะ วันนี้แม่คนมือบอนมีไม้สวยๆจ้ะในราคาย่อมเยาวเนาะ70 บาทเท่านั้นจ้ะวันนี้70 บาทนะจ๊ะ3กระถาง200 บาทจ้ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะเป็นไม้มีชื่อเกือบทั้งนั้นนะจ๊ะจะมีลูกไม้ ปนปลอมปลาแหลมมา 2-3 กระถางจ้ะ เป็นลูกไม้ก็สวยนะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเลยจ้ะใครสนใจก็สั่งได้เนาะ ซื้อบอนสีพร้อมสั่งดินไปเปลี่ยนกระถางกันได้เลยจ้ะ ค่าจัดส่งบอนสีของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทจ้ะถ้าโอนก็60 บาทนะจ๊ะแบบเมาเมาจ้ะ สั่ง10 ต้น20 ต้นก็ราคานี้จ้ะไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็ฝากกันเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะจ๊ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจ้ะดูก่อนสั่งก่อนจ้ะจะได้ต้นที่ใช่และก็ต้นที่ชอบนะจ๊ะเรามาเจอบอนสีสวยๆต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า กระถางที่หนึ่งนะจ๊ะเปิดมากันด้วยณเมืองนนท์นะจ๊ะณเมืองนนท์ต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่ด่างสวยๆกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ดูความสวยนะจ๊ะ ด่างสวยจริงๆจ้ะณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิมนะจ๊ะกระถางที่หนึ่งจ้า กระถางที่สองก็ยังเป็นณเมืองนนท์อยู่นะจ๊ะนี่ดูความสวยนะจ๊ะความสวยความด่างของเขาเนาะ สวยจริงๆจ้ะในราคาแค่70 บาทเท่านั้นนะจ๊ะณเมืองนนท์จ้ะกระถางที่สองนะจ๊ะ กระถางที่สามก็ยังเป็นณเมืองนนท์อยู่นะจ๊ะโอ้โห สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะด่างทุกใบเนาะด่างทุกใบจ้ะ นี่สวยจริงๆเนาะสวยจริงๆจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะกระถางที่สามจ้า กระถางที่สี่ยังเป็นณเมืองนนท์อยู่นะจ๊ะนี่เป็นใบเก่าเดี๋ยวแม่คนมือบอนเอาออกก่อนเนาะกระถางที่สี่นะจ๊ะณเมืองนนท์จ้ะสวยจริงๆจ้ะนี่ด่างโหสวยมากเลยจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะณเมืองนนท์นะจ๊ะกระถางที่สี่จ้า กระถางที่5ก็ยังเป็นณเมืองนนท์อยู่นะจ๊ะ นี่ใบยาวเฉยเลยเนาะใบนี้ใบยาวเลยเนาะณเมืองนนท์จ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่เหลืองทองอำพันจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะกระถางที่5นะจ๊ะณเมืองนนท์จ้า กระถางที่6จ้ะ ก็ยังเป็นณเมืองนนท์อยู่นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ด่างทุกใบจ้ะด่างทุกใบนี่ดูความสวยนะจ๊ะ ในราคา70 บาทนะจ๊ะ3ต้น200นะจ๊ะณเมืองนนท์จ้า กระถางที่8ตายแล้วโอ้กระถางที่7จะรีบไป8เลยจ้ะข้ามไปเลยเนาะ กระถางที่7นะจ๊ะนี่ ใบใหญ่มากนี่เท่าฝ่ามือแม่คนมือบอนเลยจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะกระถางที่7นะจ๊ะไปอัพกระถางกันได้เลยเนาะกระถางที่7จ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะ กระถางที่8จ้ะโอ้โหนี่สวยจ้ะสวยจริงๆเนาะสวยจริงๆจ้ะณเมืองนนท์จ้ะ ใหญ่ๆจ้ะณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิมเลยนะจ๊ะหน้าดั้งเดิมจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ดูเหลืองทองเลยจ้ะสวยๆเลยนะจ๊ะณเมืองนนท์จ้า อันนี้โว กระถางที่9จ้ะอันนี้ณเมืองนนท์แผลงนะจ๊ะนี่ณเมืองนนท์แผลงจ้ะ แผงก็สวยนะจ๊ะใครชอบแบบแผลงก็สวยเนาะณเมืองนนท์นะจ๊ะ ด่างเหลืองด่างชมพูด่างขาวมาครบจ้ะณเมืองนนท์แผลงนะจ๊ะ กระถางที่10นะจ๊ะนี่ก็เป็นณเมืองนนท์นะจ๊ะดูความด่างเนาะนี่ ดูความด่างจ้ะด่างเกือบทั้งใบเลยเนาะด่างเกือบทั้งใบจ้ะนี่ สวยๆเลยเนาะมีใบนี้สวยจังเลยเนาะเม็ดเป็นสีส้มจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะกระถางที่10จ้า กระถางที่11จ้ะมะนีร้อมเพชรนะจ๊ะหน้าดังเดิมจ้ะหน้าดังเดิมเนาะมะนีร้อมเพชรจ้ะเปิดด่างมาเลยเนาะเปิดด่างเลยจ้ะด่างสวยๆเลยจ้ะมะนีร้อมเพชรจ้า กระถางที่12จ้ะโอ้โหบัวกันหาสวยจริงๆจ้ะนี่ ดูด่างเหลืองมาเลยเนาะเหลืองทองมาเลยจ้ะ โอ้สวยจริงๆจ้ะนี่ ดูความสวยของเขาเนาะบัวกันหาจ้ะด่างอย่างนี้เลยเนาะ ด่างทุกใบจ้ะด่างชมพูด่างเหลืองใบนี้เหลืองนี่สวยจริงๆจ้ะเหลืองทองนะจ๊ะกระถางที่12นะจ๊ะ กระถางที่13นะจ๊ะเขามีชื่อว่าเศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะนี่สวยๆเลยจ้ะนี่เปิดส้มเปิดเหลืองมาแล้วเนาะเปิดส้มเปิดเหลืองมาแล้วจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สวยจริงๆจ้ะเศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะ กระถางที่14ก็ยังเป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะนี่สวยจริงๆเนาะ เป็นไม้ใหม่เนาะเศรษฐีเมืองกาญนี่เป็นไม้ใหม่จ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่ ใบนี้จะเป็นใบเก่าเนาะสงสัยลูกน้องแม่คนมือบอนเล่นซะหักเลยเนาะจับตากล้องบอกยุ่มเขาหากันหน่อยนี่ถ้ายุ่มเขาหากันแล้วมันจะสวยอย่างนี้เลยเนาะเศรษฐีเมืองกาญจ้ะกระถางที่14นะจ๊ะ กระถางที่15ก็เป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่15นะจ๊ะ สวยจริงๆจ้ะเศรษฐีเมืองกาญจ้า กระถางที่16จ้ะก็ยังเป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเศรษฐีเมืองกาญจ้ะ กระถางที่16นะจ๊ะในราคา70 บาทจ้า กระถางที่17จ้ะก็เป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะ เมื่อ EP ที่แล้วไม่พอขายเนาะเศรษฐีนี่ต้องเปิดตู้ใหม่ออกมาเลยจ้ะ ต้องยกชุดมาใหม่เลยนะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้ะกระถางที่17นะจ๊ะ กระถางที่18ก็ยังเป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะ เปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ เศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะสั่งไปสัก3กระถางเนาะเอาไปรวมกันกระถางเดียวโอ้โหสวยมากเลยจ้ะ เป็นทรงพุ่มทรงกอสวยจริงๆจ้ะ กระถางที่19นะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้ะต้องยุ่มเขาหากันหน่อยเนาะยุ่มเขาหากันหน่อยจ้ะ แบบนี้เลยเนาะนี่การเขาแข็งมากเลยเนาะการเขาแข็งต้องจับเขาหากันอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่19นะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้า กระถางที่20จ้ะนี่ก็เศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะ มีอยู่10กว่ากระถางเนาะ หมดชุดนี้หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้ะ70 บาทเท่านั้นเนาะ3กระถาง200จ้ะเศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะ กระถางที่21จ้ะก็ยังเป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะใบใหม่หลอดใหม่เพิ่งกลางสุดเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่21นะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้า กระถางที่22ก็เป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะนี่ดูความด่างของเขาเนาะ ความด่างความสวย สีสันของเขาเนาะ สวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้า กระถางที่23จ้ะ สวยๆเลยจ้ะ โอ้กระถางนี้สวยมากจ้ะเศรษฐีเมืองกาญเนาะสวยจริงๆจ้ะ กระถางที่23นะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะ กระถางที่24นะจ๊ะก็ยังเป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่เนาะ สวยๆเลยจ้ะกระถางที่24นะจ๊ะ เศรษฐีเมืองกาญจ้ะในราคา70 บาทเท่านั้นเนาะ3กระถาง200จ้า กระถางที่25จ้ะ ทรงพุ่มทรงกอกันอย่างนี้เลยเนาะบัวกันหาจ้ะล้นกระถางกันไปเลยเนาะ กระถาง4 นิ้วไม่พอใส่แล้วจ้ะต้อง6 นิ้วแล้วจ้ะสวยๆเลยนะจ๊ะ บัวกันหาจ้ะดูความด่างของเขาเนาะด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่25จ้า กระถางที่26ก็ยังเป็นบัวกันหาอยู่นะจ๊ะนี่เปิดด่างเหลืองมาเลยเนาะหลอดใหม่เพิ่งกลางนะจ๊ะหลอดใหม่เพิ่งกลางบัวกันหานะจ๊ะด่างสวยๆเลยจ้ะกระถางที่26นะจ๊ะ กระถางที่27จ้ะ สวยจริงๆเนาะสวยจริงๆจ้ะ กระถางที่27จ้ะบัวกันหานะจ๊ะ เปิดหน้ามาสวยๆอย่างนี้เลยเนาะในราคา70 บาทนะจ๊ะ กระถางที่28ก็ยังเป็นบัวกันหาอยู่เนาะนี่ให้ลูกมาแล้วเนาะให้ลูกมา1ต้นอยู่ข้างๆจ้ะแสดงว่าหัวใหญ่แล้วจ้ะเอาไปทำจำนวนกันได้เลยเนาะไปทำจำนวนได้เลยจ้ะไซส์ตั้งแม่แล้วนะจ๊ะ กระถางที่28นะจ๊ะบัวกันหาจ้า กระถางที่29จ้ะกระถางนี้สวยจริงจ้ะสวยจริงนี่ดูใบนี้นะจ๊ะนี่ เหลืองอย่างนี้เลยเนาะเหลืองออกเหลืองส้มจ้ะเขาเรียกเหลืองอำพันนะจ๊ะเนี่ย สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่29นะจ๊ะบัวกันหาจ้า กระถางที่30จ้ะเดี๋ยวขออ่านโฉนดก่อนนะจ๊ะตายแล้วโฉนดมันทำไมจางหายไปเนาะ รุ่งโรจน์นะจ๊ะรุ่งโรจน์จ้ะกระถางที่30นะจ๊ะด่างเหลืองเนาะนี่ด่างเหลืองนี่ด่างขาวจ้ะด่างขาวนี่ด่างอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่30นะจ๊ะรุ่งโรจน์จ้า กระถางที่31จ้ะ มณีมรกตนะจ๊ะมณีมรกตจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะโอ้โหใบใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่เนาะ ใหญ่จริงๆจ้ะ กระถางที่31นะจ๊ะมณีมรกตจ้า กระถางที่32ก็ยังเป็นมณีมรกตอยู่นะจ๊ะ ด่างสวยๆเลยนะจ๊ะด่างสวยๆเลยจ้ะใหญ่ๆเนาะไซส์ตั้งแม่กันไปเลยเนาะในราคา70 บาทนะจ๊ะ มณีมรกตจ้า กระถางที่33จ้ะ หลงอยู่เนาะณเมืองนนท์จ้ะหลงอยู่นี่กระถางหนึ่งเนาะสวยจริงๆจ้ะด่างสวยมากเลยเนาะกระถางนี้ด่างทุกใบเลยจ้ะด่างทุกใบเนาะณเมืองนนท์นะจ๊ะหน้าดังเดิมจ้ะในราคา70 บาทนะจ๊ะ กระถางที่34นะจ๊ะ34จ้ะ สวยๆเลยจ้ะสวยๆเลย เขามีชื่อว่ารัตนเทพนะจ๊ะรัตนเทพจ้ะด่างเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างจ้ะด่างจ้ะด่างสวยๆเลยนะจ๊ะ รัตนเทพนะจ๊ะ กระถางที่35จ้ะเป็นบอนใบหอกเนาะ บอนใบหอก เขามีชื่อว่าเพชรเมืองคอนนะจ๊ะมีแค่กระถางเดียวเนาะมีแค่กระถางเดียวจ้ะ เพชรเมืองคอนจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่35จ้า เอาหลงอยู่นี่นะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญยังหลงอยู่ตรงนี้อีก 2-3 กระถางนะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้ะ ด่างสวยๆจ้ะด่างทุกต้นด่างทุกใบเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเศรษฐีเมืองกาญจ้า กระถางที่36จ้ะ37เลยนะจ๊ะกระถางที่37จ้ะนี่ ด่างสวยๆอย่างเงี้ยเลยเนาะ เศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะ กระถางที่37นะจ๊ะ กระถางที่38นี่ก็เศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะกระถางที่38จ้ะ ยุ่มเขาหากันแล้วถ่ายมันถึงจะสวยเนาะถ้าไม่ยุ่มก็หากันถ่ายแล้วไม่สวยจ้ะกระถางที่38นะจ๊ะใบใหม่เพิ่งกลางเนาะนี่เพิ่งกลางเลยนะจ๊ะกระถางที่38จ้ะเศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะ กระถางที่39ก็ยังเป็นเศรษฐีเมืองกาญอยู่นะจ๊ะ หลงอยู่3กระถางเนาะกระถางที่39จ้ะเศรษฐีเมืองกาญนะจ๊ะ กระถางที่40จ้ะ โอ้ชื่ออะไรเนาะบ้านคนมือบอน แสนศึกพายจ้ะแม่คนมือบอนจำไม่ได้เลยจ้ะ แก่แล้วแก่เลยจริงๆเนาะแสนศึกพายนะจ๊ะเป็นบอนใบหอกจ้ะ ด่างสวยๆหน้าเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะนี่สวยจ้ะ แสนศึกพายนะจ๊ะกระถางที่40นะจ๊ะ กระถางที่41นี่ก็แสนศึกพายนะจ๊ะกระถางที่41จ้ะนี่มีลูกให้ตะมุตะมิหมดเนาะ3ต้นตะมั่งลูกเขาวะ กระถางที่41นะจ๊ะแสนศึกพายจ้า
47
กระถางที่42จ้ะทวิภพเนาะทวิภพ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่42นะจ๊ะบอนสีที่ไม่เหมือนบอนสีเนาะเขาบอกแปลกดีจ้ะออกมาแปลกๆเนาะทวิภพจ้ะกระถางที่42นะจ๊ะ กระถางที่43จ้ะ นี่เป็นลูกไม้นะจ๊ะเป็นลูกไม้จ้ะ หน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะหน้าเข้มๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยจริงๆจ้ะ กระถางที่43นะจ๊ะเป็นลูกไม้จ้า กระถางที่44จ้ะ เขามีชื่อว่า ดับตะวันนะจ๊ะดับตะวันจ้ะเป็นบอนใบหอกนะจ๊ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะดับตะวันนะจ๊ะ กระถางที่45จ้ะ ก็ยังอยู่กับดับตะวันอยู่นะจ๊ะจะไปดักตะวันซะแล้วเขามีชื่อว่าดับตะวันนะจ๊ะโอ้โหสวยๆเลยเนาะบอนใบหอกยิ่งใหญ่ยิ่งสวยนะจ๊ะยิ่งใหญ่ยิ่งสวยจ้ะดับตะวันนะจ๊ะกระถางที่45จ้า กระถางที่46ก็ยังเป็นดับตะวันอยู่นะจ๊ะ โอ้สวยจริงๆจ้ะยิ่งใหญ่ยิ่งสวย เขาเป็นไม้โชว์กระดูกด้วยเนาะถึงจะเป็นใบหอกแต่กระดูกของเขาเป็นไงจ๊ะกระดูกของเขาเข้มแล้วโชว์กระดูกวิ่งเส้นได้สวยมากเลยจ้ะดับตะวันนะจ๊ะกระถางที่46นะจ๊ะ กระถางที่47จ้ะก็ยังเป็นดับตะวันอยู่นะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะบอนใบหอกโชว์กระดูกสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ดับตะวันจ้ะกระถางที่47นะจ๊ะ กระถางที่48นะจ๊ะทิพวารีจ้ะทิพวารีสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ชอบทรงของเขาเนาะทรงเขาสวยแล้วใบเขาสวยจ้ะเขาแผงมาจากดารานพรัตน์เนาะเขาไม่ป้ายจ้ะทิพวารีนะจ๊ะกระถางที่48จ้า49ก็ยังเป็นทิพวารีอยู่นะจ๊ะ ทำเป็นเหมือนจะมีเขียวปลายๆเนาะมีเขียวอยู่ปลายๆใบ จะเขียวหมดก็ไม่เขียวจ้ะทิพวารีนะจ๊ะกระถางที่49นะจ๊ะ กระถางที่50ก็ยังเป็นทิพวารีอยู่นะจ๊ะ ส่งใบเขาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคา70 บาทเนาะเนี่ยใบนี้ทำเป็นมีเขียวๆอยู่ขอบๆใบนะจ๊ะกระถางที่50จ้า51กระถางที่51นะจ๊ะ จันประกายดาวจ้ะจันประกายดาวเปิดด่างชมพูสวยๆมาแล้วนะจ๊ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างเนาะถ้ามีเชื้อด่างด่างแน่นอนจ้ะกระถางที่51จ้า กระถางที่52นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยว ดูโฉนดก่อนเนาะว่าเขาชื่ออะไร มณีมันตรานะจ๊ะมณีมันตราจ้ะนี่สวยๆเลยจ้ะด่างชมพูมาแล้วนะจ๊ะด่างชมพูมาแล้วจ้ะ กระถางที่52นะจ๊ะในราคาแค่70 บาทเนาะ3กระถาง200กันไปเลยจ้ะไม้สวยๆเนาะ กระถางที่53ก็ยังเป็นมณีมันตราอยู่นะจ๊ะนี่ ด่างฮาร์ปเลยเนาะด่างฮาร์ปสวยๆเลยจ้ะกระถางที่53จ้า กระถางที่54จ้ะด่างชมพูสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่เขามีชื่อว่า รัตนรังสีนะจ๊ะเหมือนจะมีแค่กระถางเดียวเนาะ EP นี้มีแค่กระถางเดียวจ้ะนี่ด่างชมพูสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่54นะจ๊ะ กระถางที่55จ้ะโวเคโนแผงเนาะโวเคโนแผงจ้ะ แผงจะเขียวหมดก็ไม่เขียวนะจ๊ะทำเป็นสี เขียวขี้ม้าเขียวออกแดงยังไงบอกไม่ถูกจ้ะโวเคโนนะจ๊ะเปิดด่างชมพูสวยๆเลยนะจ๊ะกระถางที่55นะจ๊ะ กระถางที่56จ้ะก็ยังเป็นโวเคโนอยู่นะจ๊ะโหใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดู เปิดด่างตรงสะโพกแล้วเนาะนี่ใบล่าสุดของเขาสวยๆเลยนะจ๊ะ โวเคโนจ้ะกระถางที่56นะจ๊ะ กระถางที่57จ้ะ เดี๋ยวเขามีชื่อว่าอะไรนะ Red Maple โอ้เรียกยากแท้ สวยๆเลยจ้ะดูความแดงของเขาเนาะ แดงแบบโหแดงสองแดงเนาะจะแดงเลือดหมูกับแดงสดเนาะ มันด่างแดงจ้ะแดงเข้มเนี่ยแดงเข้มนี่คือเป็นพื้นนะจ๊ะแล้วจะมีแดงอ่อนเป็นความด่างของเขาเนาะ Red Maple นะจ๊ะกระถางที่57จ้า กระถางที่58ก็ยังเป็น Red Maple อยู่นะจ๊ะ โอ้โหดูใต้ใบนี่สวยมากเลยจ้ะดูใต้ใบนี่สวยจริงๆเนาะความด่างของเขาจ้ะ เขาด่างแดงเนาะแดงสดแล้วก็แดงเข้มนี่เขาจะเป็นพื้นนะจ๊ะกระถางที่58จ้ะ Red Maple นะจ๊ะ กระถางที่59จ้ะโอ้โห นพเก้าเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะมาครบแล้วเนาะสีมาครบใหญ่แล้วนะจ๊ะใหญ่แล้วจ้ะสวยๆเลยเนาะนพเก้าจ้ะกระถางที่59นะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้า กระถางที่60จ้ะโอ้โหนี่ดูความสวยของเขาเนาะดูทรงใบหยักพลิ้วแล้วเนาะทรงใบสวยๆเลยจ้ะนี่หลอดใหม่กลางออกมาสุดเลยเนาะหลอดใหม่กลางสุดเลยจ้ะ ด่างทุกใบเนาะด่างทุกใบไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะจ๊ะนพเก้าจ้ะกระถางที่60นะจ๊ะ กระถางที่61ก็ยังเป็นนพเก้าอยู่นะจ๊ะนี่สวยๆเลยจ้ะ ด่างเขียวอ่อนจะออกไปทางเหลืองอำพันเนาะนี่อันฝั่งนี้ด่างชมพูสวยๆเลยจ้ะนี่หลอดใหม่กำลังจะกลางนะจ๊ะกระถางที่61จ้ะนพเก้านะจ๊ะ กระถางที่62จ้ะนี่โหใบเขาสวยจังเลยจ้ะแม่คนมือบอนชอบจังเลยใบนี้ สวยจริงๆนะจ๊ะนพเก้าจ้ะแล้วหลอดใหม่กำลังจะกลางนี่กำลังจะสุดแล้วเนาะกระถางที่62เนาะสั่งไปสัก3กระถางนะเนาะเอาไปรวมกระถางใหญ่จะสวยมากเลยจ้ะกระถางที่62นะจ๊ะนพเก้าจ้า กระถางที่63จ้ะ63นางรากสดเนาะนางรากสดนี่เป็นบอนป้ายนะจ๊ะบอนป้ายจ้ะ ป้ายแดงป้ายเขียวอย่างนี้เลยเนาะสวยๆเลยจ้ะสงสัยเขียวนี่จะเป็นพื้นเนาะแล้วแดงนี่จะเป็นป้ายจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะแล้วหลอดใหม่นี่ดูพุ่งออกมาจ้ะแดงอย่างนี้เลยเนาะสวยๆเลยนะจ๊ะกระถางที่63จ้า กระถางที่64จ้ะนี่ก็นางรากสดนะจ๊ะเป็นบอนใบหอกเนาะนางรากสดนี่จ้ะ ถ้าเลี้ยงให้สวยเนาะต้องสัก3ต้นหรือ4ต้นใส่กระถางใหญ่เป็นทรงพุ่มจะสวยมากเลยจ้ะ กระถางที่64จ้ะนางรากสดจ้า กระถางที่65จ้ะได้แล้วนางรากสดจ้ะเขียวไปไหนไม่รู้เขียวไม่มาจ้ะมาแต่แดงเนาะนี่แดงทุกใบเลยจ้ะแดงทุกใบจ้ะนางรากสดนะจ๊ะกระถางที่65นะจ๊ะเขาไม่มีเขียวเนาะเขาแผงออกมาอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆเลยนะจ๊ะ กระถางที่66จ้ะนางรากสดนะจ๊ะ ต้นนี้เขียวมาจ้ะเขียวมา เขียวป้ายแดงอย่างนี้เลยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่66นะจ๊ะนางรากสดจ้า กระถางที่67ก็ยังเป็นนางรากสดอยู่นะจ๊ะนี่ป้ายสวยๆเลยจ้ะ ทรงใบสวยจริงๆเนาะนางรากสดนี่เขามีเสน่ห์ของเขาเนาะ สวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่67จ้า กระถางที่68ก็ยังเป็นนางรากสดนะจ๊ะนี่ ป้ายมาเลยนะจ๊ะป้ายแดงมาเลยจ้ะนี่หลอดใหม่กลางสุดเลยเนาะนี่หลอดใหม่กลางสุดเลยจ้ะป้ายแดงป้ายเขียวสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ นี่เขียวสงสัยจะมาอยู่นี่หมดจ้ะจากอีต้นเมื่อกี้นี้ไม่มีเขียวมาอยู่ตรงนี้ซะเยอะเลยจ้ะกระถางที่68นะจ๊ะนางรากสดจ้า กระถางที่69จ้ะรักเอยเนาะหลงอยู่นี่กระถางหนึ่งเนาะ รักเอยจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะด่างทั้งใบเลยจ้ะกลัวเขาจะไม่เชื่อว่าเจ้าของด่างจ้ะด่างทั้งใบเลยนะจ๊ะกระถางที่69จ้ะ รักเอยนะจ๊ะ กระถางที่70จ้ะกระถางที่70เขามีชื่อว่ามะนีร้อมเพชรนะจ๊ะมะนีร้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดูความด่างของเขาเนาะความด่างจ้ะกระถางที่70จ้ะ ในราคา70 บาทนะจ๊ะ3กระถาง200จ้ะเป็นกระถางสุดท้ายของ EP นี้นะจ๊ะ จานนี้ก็เป็นทั้งหมดของ EP นี้นะจ๊ะมี70กระถางจ้ะในราคา70 บาทจ้ะ3กระถาง200นะจ๊ะไม้สวยๆทุกกระถางจ้ะเป็นไม้มีชื่อเนาะใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอได้เลยจ้ะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะบาสคนมือบอนรอรับสายอยู่นะจ๊ะ สั่งบอนสีแล้วจะต้องเปลี่ยนกระถางจ้ะต้องสั่งใบก้ามปูนะจ๊ะใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดทางส่วนของเราก็มีพร้อมจัดส่งเลยนะจ๊ะใครสั่งปุ๊บส่งปั๊บเลยจ้ะ ช่องทางเดียวกับบอนสีเลยเนาะการสั่งจ้ะ บอนสีของเรา จัดส่งกันอยู่ที่ราคาแบบเหมาเลยเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทนะจ๊ะค่าโอนก็60 บาทจ้ะแบบเหมาเหมาจ้ะ10 ต้น20 ต้น30 ต้นเราไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนก็ฝากกันเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแก่คนนี้ด้วยเนาะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปเอาบอนสีสวยๆในราคาถูกๆมาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจ้ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะ ดูก่อนสั่งก่อนจ้ะจะได้ต้นที่ใช่และก็ต้นที่ชอบจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า